รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการดูดีมีธรรมเช่นเคยนะครับเราพบกันในช่วงเช้าๆแบบนี้เพื่อทำให้วันนี้ทั้งวันของเรานะครับมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเริ่มจากรายการของเรากันเลยนะครับพร้อมด้วยสาระดีๆที่จะนำมานำเสนอในช่วงต่างๆของรายการเราสักครู่ครับ ในช่วงนี้ช่วงที่สามของรายการนะครับจะเป็นช่วงที่เราจะมาชวนกันสะสมบุญแหละครับเพราะเรามีเรื่องราวของข้อมูลบุญดีๆนะครับมานำเสนอแล้วก็เรียนเชิญให้หลายๆท่านนั้นร่วมกันทำบุญกับเราด้วยก็ไปดูกันในช่วงนี้เลยนะครับช่วงของธรรมนำบุญครับ
วันนี้เราอยากจะเชิญชวนเด็กๆเยาวชนที่ปิดภาคเรียนฤดูร้อนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กันโดยการรักษาศีลปฏิบัติธรรมที่วัดพืชอุดมคลองสิบสามอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีวัดพืชอุดมเป็นอุทยานแห่งการเรียนรู้ด้านพระพุทธศาสนามีถาวรวัตถุต่างๆที่น่าสนใจทั้งพระพุทธรูปจำลองที่ประชาชนนักท่องเที่ยวให้ความเคารพนับถือจากทั่วประเทศพร้อมทั้งรูปปูนปั้นเทวดานางฟ้าสิบสองนักษัตริย์ และสัตว์ในวรรณคดีทำให้บรรยากาศภายในวัดสำหรับผู้ที่กำลังเดินชมอยู่นั้นเหมือนอยู่ในสวงสวรรค์ลานบุญที่สงบร่มรื่นและยังมีกิจกรรมบุญต่างๆที่น่าสนใจ เช่นการสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาให้ได้ร่วมทำบุญกันสิ่งที่เป็นมงคลของวัดพืชอุดมนั้น มีตั้งแต่การกล่าวสักการะพระราหู ซึ่งเป็นพระราหูที่วัดพืชอุดมแห่งนี้เป็นราหูทรงธรรมสีขาวเป็นพระราหูที่หลังจากฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วเกิดดวงตาเห็นธรรม ซึ่งหากได้กล่าวสักการะแล้วจะเกิดความเป็นสิริมงคลและโชคลาภทางการงาน ต่อมาก็มีหลวงพ่อทันใจ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปทางภาคเหนือคนภาคเหนือให้ความเคารพนับถือศรัทธาเป็นอย่างมากกราบสักการะแล้วจะเกิดความเป็นสิริมงคลทำให้หายเจ็บไข้สมความปรารถนาทันใจ สมดังชื่อหลวงพ่อทันใจ และก็ยังมีพระพุทธนาลันทา พระพุทธนาลันทาของวัดพืชอุดมนั้น เป็นพระพุทธรูปโบราณ มาจากประเทศอินเดีย พร้อมทั้งมีพระสามสมัย เมื่อกราบสักการะแล้วเกิดความสิริมงคลเจริญรุ่งเรือง และพระประธานของวัดพืชอุดมนั้น ก็ให้ความเป็นสิริมงคลสมหวังสมปรารถนา แด่ผู้ที่มากราบสักการะด้วยครับ วัดพืชอุดมยังมีการต่อชะตา สะเดาะเคราะห์ อย่างแรกก็มีการลอยเทียนลอยเคราะห์กับเทียนกันธมาศ ซึ่งเป็นพิธีกรรมโบราณสืบทอดกันมา วัดพืชอุดมได้นำพิธีกรรมโบราณเช่นนี้ กลับมาอนุรักษ์เพื่อไม่ให้สูญหายไปตามกาลเวลา เพราะสมัยโบราณมีความเชื่อกันว่า เมื่อลูกหลานได้ไปพบเห็น หรือประสบสิ่งไม่ดี เกิดการเจ็บป่วยประสบเคราะห์ร้าย ผู้เฒ่าผู้แก่จะให้ทำพิธีลอยเทียนลอยเคราะห์ เพื่อเป็นการลอยสิ่งไม่ดีจากชีวิต ให้ไหลไปตามแม่น้ำ ทำให้ชีวิตดีขึ้น หายจากอาการเจ็บป่วย เคราะห์ร้ายต่างๆก็จะหมดไป อีกวิธีหนึ่งคือการลอดท้องพรายเจริญอุดมมงคล เพื่อให้สิ่งที่ไม่เป็นมงคล เคราะห์ร้ายต่างๆ แคล้วคลาดผ่านพ้นไป พิธีสวดดาวนพเคราะห์ เป็นการสวดเพื่อบูชาเทวดาประจำวันเกิดของตัวเอง เพราะคุณผู้ชมแต่ละคนนั้นจะมีเทวดาคอยปกปักรักษา นั่นก็คือเทวดาประจำวันเกิดของเรา วัดพืชอุดมจัดให้มีการสวดดาวนพเคราะห์ขึ้นทุกวันเสาร์อาทิตย์ และวันสำคัญต่างๆ รอบเช้าเวลาประมาณ สิบนาฬิกา ส่วนรอบบ่ายเริ่มตั้งแต่ สิบสามนาฬิกา คุณผู้ชมสะดวกก็น่าจะลองไปร่วมพิธีช่วงไหนก็ได้ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่วัดพืชอุดมครับ และวัดพืชอุดมแห่งนี้ก็ยังมีการให้ทานแก่ปลาหน้าวัดและทำบุญถ่ายชีวิตโคกระบือ ซื้อชีวิตสัตว์เพื่อต่อบุญต่อกุศลต่ออายุให้กับตนเอง และวัดพืชอุดมยังเป็นธรรมทัศนศึกษาอีกด้วย เพราะภายในวัดพืชอุดมนั้นมีภาพจิตรกรรมฝาผนังพุทธประวัติที่สวยงาม ที่พลาดไม่ได้เมื่อมาถึงวัดพืชอุดม คือต้องไปชมแสงสีเสียงนรกสวรรค์จำลอง ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นสิ่งเตือนใจ ให้ผู้พบเห็นนั้นได้รู้ว่าการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั้นเป็นเช่นไร วัดพืชอุดมแห่งนี้ยังเป็นวัดสเตย์อีกด้วยนะครับ สามารถรองรับผู้ที่เดินทางมารักษาศีลปฏิบัติธรรม ทั้งแบบครอบครัวหมู่คณะ ไม่ว่าสถานศึกษาองค์กรหรือหน่วยงานห้างร้านใดๆสนใจที่จะมาร่วมปฏิบัติธรรมรักษาศีลก็ขอเชิญได้ที่วัดพืชอุดม ซึ่งท่านเจ้าอาวาสได้บอกว่า ขอเพียงแต่มีความตั้งใจมารักษาศีลปฏิบัติธรรม เรื่องสถานที่อาหารเครื่องดื่ม ทางวัดจะเป็นผู้ดูแล โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ เพราะฉะนั้นปิดเทอมภาคฤดูร้อนปีนี้ พาเด็กๆเยาวชนเข้าวัดทำบุญ รักษาศีลปฏิบัติธรรม ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เมื่อเราพาพวกเด็กๆเยาวชนเข้าวัด พวกเขาจะได้เรียนรู้มีคุณธรรมจริยธรรมและศีลธรรมครับ
ดูดีมีธรรม